ว่ามาแล้วนะครับ ก็เลยเอาของของดี กินกินแล้วต้องถามเขาว่าอร่อยไหมครับ มาแล้วมาแล้วต้องตามไปดูนะครับผมมาเดี๋ยวขึ้นมาดีครับเออน้องรักครับผมเนี่ยชัดไหมคุณครูมามุมนี้หน่อยมามุมนี้ชัดไหม
ครับผม
ชัด
มาแล้วเนี่ย
ครับผม
ถามเสือคิมเลยสบายดีไหมครับ ตอนนี้
ก็
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
เรื่อย
แต่ตอนนี้ทุกคนว่าเสือคิมอ้วนนะครับ แต่เขามีกล้ามนะครับ เนี่ย
ๆเรื่อย
กล้ามยังกล้ามยังบึกอยู่นะครับ ดูผมนะครับเนี่ย ผมอยู่ค่ายทุกวันเนี่ย ผมอยู่ค่ายทุกวันหมดแล้ว คิมตอนนี้กิโล
ๆประมาณหกสิบแปดหกสิบเก้าครับ
หกสิบแปดหกเก้าวันฉลองเจ็ดสิบสองครับผม โอ้โหคิดถึงมีแต่คนคิดถึงจะมามาอีกวันไหน
ครับคิดถึงเลยครับ วันที่สี่ครับคือมาอยู่นี่เลย
วันที่สี่มาเริ่มมามาอยู่นี่เลย
เริ่มซ้อมครับ
จะกลับไปแต่งงานก่อน
ยังครับพี่
<laughs> ยังยังนะครับผม
ครับ
ก็จะมีข่าวดีไว้นี้ ตอนนี้ตอนนี้ยังโสดไหมยังแล้ว
ไม่ไม่แล้วครับ
ไม่แล้วครับ ดีใจกับน้องเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ให้กำลังใจ
ครับผม ครับ
นี่ปลาร้าถามก่อนว่าปลาร้านี่เอามาฝากไม่มีอะไรมาให้หรอกกินแล้วเป็นยังไงปลาร้า
ครับผมนะครับ
กินแล้วเป็นยังไงปลาร้ารสชาติแล้วก็ขี้แตกเลย
เอาเอาความจริงใช่ไหม
เอาความจริงครับเนี่ย
อร่อยครับอร่อยอร่อยสั่งประจำครับ
อร่อยกินแล้วก็ขี้แตก สั่งประจำเชื่อเชื่อไหมว่าสั่งสั่งจริงครับผมเขาหยุดไปสองสามปีนี่
ปีละหน สั่งจริง
แต่เขาก็สั่งปลาร้าผมกินนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ยังไม่ต้องเห็นดีกว่าเนาะเออแต่เขาเขาน้องเขาเป็นคนน่ารักนะครับนะ
ครับ อ่าครับ ครับ ครับ
ก็อยากให้เสือคิมกลับมาทำร่างกายแฟนมวยคิดถึงทั่วประเทศเลยได้ วันที่สี่กลับมาแน่นอนไปทำธุระไปหลาย
กลับมาแน่นอนครับ
ๆอย่างก่อน
ครับใช่ครับ
เริ่มต้นวันที่สี่
ครับ
ว่าทำไมหน้าดูดูแบบขึมไปหมดเลยเว้ย ไว้หนวดไว้เขา แต่แต่หกสิบกว่าเองเหรอ
ใช่ครับหกสิบแปดหกสิบเก้าช่างเมื่อสามสี่วันที่แล้วเองครับ
หกสิบแปด เหรออย่างนี้ก็ต้องต่อยต่อยหกสิบห้าสบาย
ครับ ใช่ใช่
หกสิบห้าสบายก็
ครับ
หกสิบห้าหกสิบหก
ครับ
เขาชอบดูมวยไหม
อ่ะ
เขาน้องเขาชอบดูมวยไหม
เออ
ไม่ชอบดูมวยเหรอ เอาเห็นนิดนึงได้ไหมจากฉากตัวเองเออได้เห็นนิดนึงนี่ตัวเองนี่นี่สวัสดีคร
ได้ได้
อื
ับครับผมนี่แฟนแฟนเสือคิมครับน่ารัก
ม อ่าเขามีเพื่อนมาเขามีเพื่อนมา
มีเพื่อนมานะครับ ตอนนี้มีเพื่อนมาก็ขอให้น้องกลับมาตั้งหลักใหม่
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วก็เชื่อไหมว่าผมจะให้กำลังใจน้องตลอดนะ แต่ไม่แสดงความคิดเห็นเพราะเขียนไม่เป็น
ครับ
มีแต่พูดเสียงไป <laughs> มีแต่พูดเสียงไปคิดถึง
ครับ ครับจะดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอยู่แล้วกลับมา
กลับมากลับมาอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผม
กลับมาอยู่กันยาวๆแล้วทีนี้
ยาวๆยาวๆถึงพี่ไม่ได้ต่อยแต่พี่ก็อยู่ยาวๆอย่าอย่าอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนจะหาว่าเลิก
อ้าวเลิกแล้วเหรอ่ะ อ้าว อ๋อครับ
ก็อยู่แบบนี้แหละเป็นพ่อบ้าน
อ๋อครับ
นวดนวดนวดคนไปมั่วซั่วเหมือนน้าธงเนื้อตอนนี้
เอาละ เออลงยังอยู่ไหม
อยู่อยู่ยังอยู่
อ๋อครับ
แต่เสือคิมเคยอยู่ตั้งแต่สิบสามเดือนไหม
เกือบเกือบครับเกือบ
เกือบเกือบเนาะ
แต่เข้าไปซ้อมน้ำลดน้ำหนักที่สิบสามเดือน
เรา เออเจอเจอลูกพี่แล้ว
เจอครับเจอแล้วครับ
ให้ตังค์มาแล้ว
ให้แล้วครับ
โอ้ยลูกพี่ผมเสียแขกทำไมขนาดนี้
ฉลองนะ
เอ้ย
นัวสักห้าโลพอ
ครับ
ครับก็เอ้าโอเคน้องลาขอให้น้องโชคดีนะครับ
ครับพี่ ครับผมครับ
ขอให้ทุกคนให้กำลังใจเสือคิมด้วยนะเฟซเสือคิมก็มีไปติดตามมานะครับผมให้กำลังใจน้องขอให้น้องได้แชมป์ต่อยวันให้ร่างกายกลับมาเร็วครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมเด้อดีใจครับมันอ่ะ
ครับ ครับ